ดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ดีๆนะคะ วันนี้ เดียมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำใบสมัครงานออนไลน์ โดยผ่าน Google From แบบไม่มีค่าใช้จ่ายมาแนะนำค่ะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก Google From คืออะไร ในวันนี้เดียจะมายกตัวอย่างจากที่ ประกาศของบริษัทสมัยนี้นะคะ ที่ นิยมกันมาหันมาใช้วิธีการ ส่งรีซูเม่แบบออนไลน์กันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างของ ที่นี่นะคะ นี่หลายๆคนจะเห็นประกาศการรับสมัครงานแบบนี้นะคะ ทีนี้ Google Form ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ด้านล่างก็คือเป็นลิงก์ในการกรอกรีซูเม่หรือใบสมัครงานออนไลน์พื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ในนี้เป็นใบสมัครงานออนไลน์ของบริษัทหนึ่งนะคะ ที่จะไปเห็นมา ทีนี้ในหน้าของใบสมัครงานออนไลน์เนี่ย มันจะมี ข้อมูลต่างๆ พวกนี้ค่ะ เราสามารถกรอก ตำแหน่งคุณสมบัติ รายละเอียดเงินเดือน ข้อมูลพื้นฐานที่เราจะสมัครนะคะ แล้วก็ เราสามารถกรอกแบบฟอร์มชื่อ สมมตินายสมศักดิ์ นามสกุล ข้อมูลที่เขา ต้องการให้เรากรอกนะคะ วันเดือนปีอายุชื่อเล่น เมื่อเรากรอกครบแล้ว ข้อมูลเนี่ยจะทำการส่งแบบฟอร์มชุดใบสมัครงานเนี่ยไปยัง HR ของบริษัทนั้นๆ เราไปเริ่มการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ การทำแบบฟอร์มออนไลน์เนี่ย เราจะต้องมี Gmail นะคะ เป็นของตัวเอง ทีนี้เราจะต้องทำการสมัคร แล้วก็ล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อย เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราไปที่เครื่องหมาย ตรงนี้ค่ะ ขวามือมันจะมีรูปหน้าล็อกอินของเรานะคะ แล้วก็ไปตรง นี้ หน้าไหนแล้ว ค่ะ ไปล็อกอินตรงนี้นะคะ จากนั้นเราเลือกคำว่า ฟอร์มที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เป็นรูปชี้สีม่วง เมื่อเราคลิกตรงนี้เราจะเข้าสู่หน้าของ Google Form Google Form นะคะ ก็จะมี แบบฟอร์มต่างๆสำเร็จรูป ในที่นี้เราจะมาสร้าง Google Form ที่เป็นใบสมัครงานกันนะคะ เมื่อมาถึงแล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ คลิกเลย จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าการ กำหนดการสร้างฟอร์มอะค่ะ ทีนี้ในหัวข้อนี้ถ้าเราดูจากตัวอย่างก็คือหัวข้อของการสมัครงานที่ เขาใช้รับสมัครงาน เราก็ทำการ กรอกไปเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นตำแหน่งแม่บ้านนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนด้านล่างต่อ อันนี้ก็คือเราสามารถระบุ คุณสมบัติไปได้นะ คุณสมบัติต่างๆไปได้ ต่อไปด้านล่างเราจะสามารถมาสร้างหัวข้อต่างๆ ที่เราจะให้เขากรอกมาอย่างเรานะคะ เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาเลือกเป็นคำตอบสั้นๆ ในช่องแรกนี่ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นชื่อนามสกุล เป็นคำตอบสั้นๆ ก็คือลูกค้าจะต้องลูกค้าผู้สมัครจะมากรอกช่องด้านล่างนี้นะคะ ต่อไปข้างล่างก็จะเป็น เพศ เราสามารถสร้างเป็นตัวเลือกหลายตัวเลือกได้ อันนี้ก็คือเป็นช่องติ๊กอะค่ะ ชาย หรือว่าหญิง จากนั้นเรา สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีแบบให้เพิ่มเกี่ยวกับ ที่อยู่ แล้วก็กำหนดเป็นที่อยู่ ที่อยู่นี้ก็จะใช้เป็นคำตอบสั้นๆ ก็คือกรอกที่อยู่ ตำแหน่งคุณสมบัติ เงินเดือนที่ต้องการ แนบรูปหรือว่าเอกสารสำคัญต่างๆนะคะ ในหัวข้อของนี่คือการแนบรูป เพิ่มวิดีโอ เพิ่มไฟล์ เมื่อเราทำการสมมติโอเคเราเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ดูตัวอย่างนะคะ ว่าเนี่ยแบบฟอร์มเราเมื่อเราทำการนู้นออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ผู้สมัครจะเห็นนะคะ โอเค สมมติเราโอเคนะตรงนี้แล้วเราไปทำการกดส่งค่ะ เมื่อเรากดส่งปุ๊บ ให้มาตรงหัวข้อตรงลิงก์นี้ค่ะ ทีนี้เรามาเลือกตัด URL นี้ให้สั้นลง แล้วเราก็ก๊อป ข้อมูลเนี่ย ไปแปะยังประกาศสมัครงานต่างๆได้เนี่ยค่ะเหมือนเขามาแปะตรงนี้ ก๊อปมาแปะ ไว้ให้ผู้สมัครกรอกได้เลยค่ะ สำหรับบริการของ Google Form นะคะ สามารถใช้บริการได้ฟรี แต่อาจจะ กำหนดในส่วนของปริมาณของข้อมูลนะคะ ว่าไม่เกินกี่กิกะไบต์ และเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ถ้าหากเรามีข้อมูลเยอะๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเดียมีทิปมีเทคนิคดีๆอะไรเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Y la cosa suena ra, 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 ra. Scooby-Doo pa pa. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. Y la cosa.